วันหยุดง่ายๆเที่ยวได้ใกล้บ้านค่ะวัดกระทุ่มเสือปลานะคะอยู่ที่อ่อนนุช 67 บริเวณนี้คือสวนเฉลิมพระเกียรตินะคะใครที่ ซื้อขนมซื้อน้ำก็จะนั่งกินตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนที่เดินเข้าไปไหว้พระกัน ตอนแรกจะพาคุณไปที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งนะคะซึ่งอยู่ด้านหลังเนี่ยที่เป็นอาคารไม้เนี่ยเรือนไทยแต่บังเอิญว่าเขาปิดปรับปรุงอยู่เนี่ยก็เลยขึ้นไป ถ่ายแวบๆมาให้เห็นได้นิดหน่อยนะคะไม่ได้เข้าไปดูถึงขณะที่เป็นหุ่นขี้ผึ้งนะคะ เนี่ยค่ะเป็นบริเวณชั้น2ด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์นะคะแต่เข้าไปไม่ถึงหุ่นขี้ผึ้งเพราะว่าเขาปิดล็อกไปค่ะ ตรงนี้คือบริเวณของศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ แล้วก็มีเกจิอาจารย์ชื่อดังอีกหลายท่านนะคะ มีฮกลกซิ่วด้วย ขอสักแชะหนึ่งนะคะ นี่ค่ะคือพระบรมสารีริกธาตุนะคะใครที่เกิดวันอะไรเนี่ยสีไหนก็ไป ซื้อดอกไม้นะคะเขาจะมีจำหน่ายนั่นแหละ20 บาทเองเนี่ยดอกนี้20 บาทดอกไม้ตรงกลางข้างในก็จะเป็นเทียนนะคะเทียนสั้นๆเขาก็จะจุดไฟให้แล้วก็ไปลอยในน้ำนะคะ นี่ค่ะบรรนัดโบโบยีค่ะไม่ต้องไปถึงประเทศพม่าแล้วสำหรับเทพทันใจ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้นะคะหลังจากท่องนะโม3จบแล้วหยิบแบงค์2ใบนะคะใบหนึ่งก็ถวายท่านไปเลยอีกใบหนึ่งเอาเก็บกลับมาเป็นเงินก้นถุงนะคะ ต่อกันไปอีกหน่อยนึงค่ะอันนี้เป็นบริเวณที่เขา บูรณะขึ้นมาใหม่นะอันนี้เจนเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันแต่ก็สวยเป็นหลวงพ่อโตค่ะ ไปริมน้ำนะคะ น่ารักทีเดียวมีรูปปั้นเจ้าปลาน้อยอยู่2ตัวนี้แต่ส่วนใหญ่ใน คลองเนี่ยจะเป็นปลาสวายซะมากกว่านะคะปลาสวายนี่เยอะมากแล้วก็ตัวใหญ่มากด้วย เขาไม่กลัวคนนะแต่คนต้องกลัวเขานิดนึงเพราะว่าตัวโตอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันเอานิ้วแหย่ลงไปจะเป็นยังไงนะคะ อย่าเลยดีกว่านี่ขนาดอยู่ในผักตบนะเนี่ย โผล่ขึ้นมาปุ๊บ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  ตามซอกตามร่องของเรือนะคะหรือว่า เป็นช่องว่างช่องห่างระหว่างเรือกับฝั่งเนี่ยก็คิดดูแล้วกันช่องแคบๆนี้มีปลาขนาดนี้เลย ปิดท้ายกันที่พิพิธภัณฑ์พระพุทธรูป80ปางค่ะข้างบนนี้มี พระนะคะ ก็80ปางอะนะคะคือ ไปนับดูแล้วแต่นับครึ่งหนึ่งก็ได้ประมาณ40กว่า เนี่ยนับไม่หมดก็น่าจะ นั่นแหละเขาว่า80ก็คือ80นะคะส่วนจะมีพระอะไรบ้างดีคงจะต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญค่ะแต่ว่าข้างในสวยมาก หลังคาวัดนะคะสีแดงแต่ว่ากลับไม่ร้อน อันนี้เป็นบริเวณรอบๆวัดค่ะ ปิดท้ายแล้วเหนื่อยเหนื่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยทิ้งทวนทริปนี้หมดเวลาแล้วไปกันนะคะสวัสดีค่ะ สินค้าและบริการที่สนใจทำประชาสัมพันธ์การใช้สื่อโฆษณาทั้งทางสถานีโทรทัศน์และวิทยุทั่วประเทศโทร 081 297 9705 หรือแอดผ่าน Facebook Jenny Chalida